ฝ่ายกำลังพลศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพบก ขอสรุปผลการปฏิบัติงานป้องกันยาเสพติดประจำปี 2568 และแนวความคิดในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2569 ดังนี้ ผลการปฏิบัติงานป้องกันยาเสพติดประจำปี 2568 ฝ่ายกำลังพลได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 กิจกรรมการป้องกันภัยยาเสพติดในโครงการจัดตั้งเครือข่ายและระบบป้องกันยาเสพติดในหน่วยทหารจำนวน 4,647,200 บาท มีหน่วยเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 281 หน่วย โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายคือกำลังพล พลทหารกองประจำการ และครอบครัวของกำลังพล กำหนดตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณได้แก่ กำลังพล ครอบครัว ทหารกองประจำการ และชุมชนในพื้นที่หน่วยทหาร ได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ผ่านกิจกรรมป้องกันภัยยาเสพติดไม่ต่ำกว่า 11,240 ราย ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพได้แก่ กำลังพลมีความพึงพอใจที่ได้เข้าร่วมโครงการป้องกันภัยยาเสพติดในระดับมาก รวบรวมจากระดับความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า80%ซึ่งการดำเนินโครงการจัดตั้งเครือข่ายและระบบป้องกันภัยยาเสพติดในหน่วยทหารแบ่งกิจกรรมย่อยจำนวน 5 กิจกรรมดังนี้ 1. การประชุมคณะกรรมการอำนวยการการบริหารจัดการและการตรวจสอบประเมินผลของหน่วยระดับต่างๆดำเนินการโดยหน่วยระดับกองพันหรือเทียบเท่าขึ้นไปมีหน่วยเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 121 หน่วยโดยหน่วยจัดตั้งเครือข่ายอาทิเปิด QR ให้สมาชิกแอดไลน์เพื่อจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ข่าวสารความรู้ด้านยาเสพติดวิธีป้องกันให้ห่างไกลจากยาเสพติดให้แก่สมาชิกในเครือข่ายจากนั้นจะจัดมีการประชุมคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายเพื่อรับทราบข่าวสารอุปสรรคหรือข้อเสนอแนะต่างๆจากสมาชิกของกลุ่มเครือข่ายเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขภายในกลุ่มเครือข่ายต่อไป 2. การค้นหาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติดในหน่วยทหารดำเนินการโดยหน่วยระดับกองพันหรือเทียบเท่าขึ้นไปมีหน่วยเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 160 หน่วยการค้นหาข้อมูลข่าวสารจะเป็นไปในลักษณะตั้งกลุ่มไลน์ประชาสัมพันธ์ภายในหน่วยเพื่อรอรับการแจ้งข่าวสารหรือการแจ้งเบาะแสต่างๆจากสมาชิกบุคคลภายนอกกลุ่มเมื่อดำเนินกิจกรรมเรียบร้อยหน่วยจะสรุปผลการดำเนินโครงการแจ้งให้ฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรับทราบเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นภาพรวมและสรุปเพื่อจัดทำรายงานประจำปีเสนอสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดต่อไป 3. ศูนย์ทะเบียนทหารยาเสพติดของกองทัพบกโดยกรมการสารวัตรทหารบกดำเนินการรวบรวมข้อมูลประกอบด้วยข้อมูลกำลังพลที่มีคดีด้านยาเสพติดกำลังพลที่จำขังในเรือนจำมณฑลทหารบกต่างๆสถิติทหารกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสรุปได้ดังนี้ ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในห้วงปีงบประมาณ 2568 รวมจำนวน 443 นาย เพิ่มขึ้นจากปี 2567 จำนวน 204 นาย โดยเป็นนายทหารสัญญาบัตร 1 นาย นายทหารประทวน 93 นาย ทหารกองประจำการ 348 นาย และพนักงานราชการลูกจ้าง 1 นาย มีฐานความผิด 4 ฐานได้แก่ เสพ 294 นาย ครอบครองเพื่อเสพ 80 นาย ครอบครองเพื่อจำหน่าย 2 นาย และจำหน่าย 18 นาย ประเภทยาเสพติดได้แก่ เฮโรอีน ไอซ์ ยาบ้า และเคตามีน ผู้ต้องขังคดียาเสพติดในเรือนจำของกองทัพบกในห้วงปีงบประมาณ 2568 รวมจำนวน 242 นาย ลดลงจากปี 2567 จำนวน 16 นาย โดยเป็นนายทหารประทวน 18 นาย ทหารกองประจำการ 224 นาย ฐานความผิดได้แก่ เสพ 51 นาย ครอบครอง 155 นาย และจำหน่าย 36 นาย ประเภทยาเสพติดได้แก่ เฮโรอีน ไอซ์ ยาบ้า และเคตามีน 4. ศูนย์ทะเบียนทหารที่เข้ารับการบำบัดเกี่ยวกับยาเสพติดในโรงพยาบาลของกองทัพบก โดยกรมแพทย์ทหารบกดำเนินการรวบรวมสถิติข้อมูลจากโรงพยาบาลกองทัพบก โดยมีกำลังพลของกองทัพบกและครอบครัวเข้ารับการบำบัดกับโรงพยาบาลกองทัพบก สรุปได้ดังนี้ ผู้ป่วยยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาจำนวนทั้งสิ้น 346 ราย แยกเป็นผู้ป่วยนอกจำนวน 319 นาย และผู้ป่วยในจำนวน 27 นาย แบ่งเป็นแต่ละประเภทดังนี้ แอลกอฮอล์จำนวน 164 ราย แอมเฟตามีน หรือยาบ้า ยาขยัน กระท่อม จำนวน 71 ราย กัญชาจำนวน 69 ราย ชนิดมอร์ฟีน และเฮโรอีนจำนวน 29 ราย ยากล่อมประสาทจำนวน 9 ราย และการใช้ยาร่วมกัน แต่ไม่มียาชนิดมอร์ฟีนร่วมด้วยจำนวน 4 ราย 5. การจัดหาน้ำยาตรวจยาเสพติดในปัสสาวะเบื้องต้น โดยกรมแพทย์ทหารบกดำเนินการตรวจหาสารเสพติดให้แก่ทหารกองประจำการ ผลัดที่ 1 ประจำปี 2568 จำนวน 2,147 นาย สรุปได้ดังนี้ ก่อนฝึกตรวจพบสารเสพติดจำนวน 4,349 นาย คิดเป็นร้อยละ 13.53 กลับจากลาพักครั้งแรกตรวจสอบพบสารเสพติดจำนวน 892 นาย คิดเป็นร้อยละ 2.77 สำหรับแนวความคิดในการปฏิบัติงานประจำปี 2569 ฝ่ายกำลังพลได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 กิจกรรมการป้องกันยาเสพติดในโครงการจัดตั้งเครือข่ายและระบบป้องกันยาเสพติดในหน่วยทหารจำนวน 4,841,600 บาท มีหน่วยเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 306 หน่วย โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายคือทหารกองประจำการ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออำนวยการประสานงานกำกับดูแลในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันภัยยาเสพติดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาลและของกองทัพบก รวมทั้งสนับสนุนกระบวนการป้องกันยาเสพติดในพื้นที่หน่วยหรือค่ายทหารให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง 2. การจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายป้องกันยาเสพติดแก่ทหารกองประจำการ หรือทหารเกณฑ์ คือชายที่มีสัญชาติไทย เมื่อมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ อายุย่างเข้า 21 ปี ได้รับการตรวจเลือกทหารหรือสมัครใจเข้ากองประจำการ ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และเมื่อทหารกองประจำการทำการฝึกครบวาระ 2 ปีแล้ว ปลดประจำการ บุคคลกลุ่มนี้ได้รับการปลูกฝังทั้งระเบียบวินัย และมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเองจากยาเสพติด จึงถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่มีคุณภาพในการประกอบอาชีพเพื่อพัฒนาประเทศต่อไป 3. เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โดยการฝึกอบรมให้ความรู้แก่ทหารกองประจำการ และป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด ทั้งภายในหน่วยหรือค่ายทหาร และภายนอกชุมชนพื้นที่รอบค่ายทหาร 4. เพื่อทำการควบคุมการแพร่ระบาดของยาเสพติดโดยการเฝ้าระวัง สกัดกั้น ป้องปรามไม่ให้พื้นที่หน่วยหรือค่ายทหาร กลายเป็นพื้นที่ในการพักยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่าย ซึ่งมีการตั้งจุดตรวจผ่านเข้าออกในพื้นที่หน่วยทหาร กับประชาชนในชุมชนทหาร และประชาชนรอบพื้นที่หน่วยหรือค่ายทหาร เพื่อให้เป้าหมายซึ่งเป็นทหารกองประจำการ ได้รับการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเมื่อทหารกองประจำการทำการฝึกครบวาระ 2 ปี ปลดประจำการแล้ว ออกไปประกอบอาชีพ ถือเป็นบุคคลที่ได้รับการฝึกระเบียบวินัย มีภูมิคุ้มกัน การป้องกันยาเสพติดด้วยตนเอง ทำให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป โดยกำหนดตัวชี้วัดและเกณฑ์การวัดดังนี้ 1. ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ทหารกองประจำการ ได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยผ่านกิจกรรมการป้องกันยาเสพติด เกณฑ์ 22,230 นาย 2. ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ ทหารกองประจำการมีความพึงพอใจ และมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเองจากยาเสพติดในระดับดี ไม่น้อยกว่าร้อยละ 85 3. ตัวชี้วัดเชิงเวลา ค่ายทหารสามารถดำเนินการได้ตามกรอบเวลาห้วงตุลาคม 2568 ถึงกันยายน 2569 4. ตัวชี้วัดเชิงต้นทุน หน่วยหรือค่ายทหาร สามารถดำเนินการได้ตามกรอบงบประมาณที่ได้รับ และเป็นตามแผนไม่น้อยกว่าร้อยละ 95 ทั้งนี้แผนการปฏิบัติงานในงบประมาณปี 2569 การป้องกันยาเสพติดในหน่วยทหาร ให้แก่ทหารกองประจำการ แบ่งการดำเนินการดังนี้ จะดำเนินโครงการจัดตั้งเครือข่าย และระบบป้องกันยาเสพติดในหน่วยทหาร ซึ่งแบ่งเป็นกิจกรรมย่อยจำนวน 3 กิจกรรมดังนี้ 1. การประชุมคณะกรรมการอำนวยการ การบริหารจัดการ และการตรวจสอบประเมินผลของหน่วยระดับต่างๆ 2. ศูนย์ทะเบียนทหารคดียาเสพติดของกองทัพบก โดยกรมการสารวัตรทหารบกเป็นหน่วยดำเนินการ 3. ศูนย์ทะเบียนทหารที่เข้ารับการบำบัดรักษาเกี่ยวกับยาเสพติดในโรงพยาบาลกองทัพบก โดยกรมแพทย์ทหารบกเป็นหน่วยดำเนินการ และจะดำเนินการติดตามประเมินผล เมื่อหน่วยรายงานผลการดำเนินการ ภายหลังเสร็จสิ้นโครงการ ฝ่ายกำลังพลศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพบก จบการชี้แจง